สวัสดีครับ
พี่ระวังโดนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้คือนี้คือเหมยเมย
สวัสดีทีพี่เจน สวัสดี
สวัสดีครับนี่คือพี่เจ้าเจน
สวัสดีสวัสดี
แล้วก็อันนี้เพื่อนตัวสีเขียว
อันนี้คือพี่เจน ละ อุ้ย
อะไรเขาเนี่ย
อะไรอะ
ทำไมเขาคาบดาบมาด้วย
ซามูไร
สวัสดีนายทำอะไรกับฉันเนี่ยขอเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมหน่อย
<laughs> ซามูไร พี่พัดมาขอเป็น พี่พัดโอเค
อืม พี่ต้องกดซ้ำอีกไหม ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไร พี่พัดมานี่มาช่วยกันสร้างบ้านเลย
อ่า ได้เลยเดี๋ยวนะ
ห้องด้านล่างคือห้องนั่งเล่น
โอเค ตรงนี้คือห้องนั่งเล่น แล้วข้างบนล่ะ
ข้างบน ห้องนอน
ห้องนอนเล่น แล้วข้างบนอีกทีล่ะ
ห้องนอนแล้วก็ ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ แล้วข้างบนก็เป็นไอเนี่ยดาดฟ้า
ดาดฟ้าเอาไว้เป็นที่วิ่งเล่น อืม อืมที่จะต้องสร้างอ๋อ
แต่หนูเอา อันนี้เอาไว้รับลมชมวิวด้วย
อ้าวเฟอร์นิเจอร์อ๋อเฟอร์นิเจอร์อยู่นี่ เออเดี๋ยวพี่จะทำ
ไม่เป็นไรหนูเสกเฟอร์นิเจอร์ได้ถ้าพี่พัดต้องการอะไร
พี่จะอยู่อ๋อเราไม่ต้องมาสั่งตรงนี้ก็ได้นี่นาใช่ไหมมันต้องไปที่เมนูของ
ใช่
เล่น งั้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
ใช่
อืมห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 ืม
พี่พัดมาด้านบนสุดช่วยหนูทำหน่อย
ได้เลย อืมอืม
อยู่
อืมเดี๋ยวพี่จะเสกอ่า พี่จะเอาร่างนี้มาเป็นกำลังใจ มานี่ มายืนให้กำลังใจฉันตรงนี้ อย่าโวยวายสิวางแค่นี้เอง อันนี้ กดปุ่มปิด โอเค อะไรเธอเนี่ยพัดลม โหใครเขานั่ง นั่งจ้องพัดลมนั่งหันหน้าเข้าหาพัดลมอย่างนั้นเลยเหรอ หรือว่าเธอจะเอาเป็น
เอะ
เหมือนกับเรือเอาไว้เป็นเหมือนกับพวงมาลัยกัปตันน่ะเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เออไม่จินตนาการ
อ้าว
อ้าว <laughs> เอาเครื่องบินฉันอย่าพึ่ง เราจะเอาตกแต่งไว้ตรงไหนเอาตกแต่งไว้ตรงนี้ไหมพี่อยากให้มันเหมือนกับเป็นกังหันน่ะ
พี่เจนต้องการอะไร
หรือว่ามันมีอะไรเป็นเหมือน
ยังเลย พี่เจนกดพี่เจนกดปุ่มอีกครั้งดิมันจะหยุดเร็วๆ
อืม
เออโอ้ย
อืม
<laughs> มานี่เดี๋ยวกดให้ไม่เป็นไรเอ้ยมานี่เอามานี่ เอ้ยเอามานี่เอ้ยเราจะปล่อยทำไมก่อยเลย
อืม เราจะซื้ออะไรเพิ่มเติมดีเอ่ยตังก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ย วุ่นวาย
เราจะซื้อของอะไรดี
พี่พัด <laughs> เอาไปทิ้งดีกว่า
เอาอะไรไปทิ้ง
เฮลิคอปเตอร์มันหมุนเอ้ยมันหมุนไปเรื่อยอ่ะพี่พัด
ไม่เธออย่าเอาไปทิ้งสิพี่จะเอามาตกแต่งตกแตกอยู่ข้างบนน่ะไม่ไปไหนแล้วเนี่ยอ้า เธอเผาของฉันเจนอ่ะ
พี่เจน
เออเธอเผาทำไมฉันจะเอามาตกแต่งตกแตกตรงนั้นน่ะ อืม เห็นอีกทีไปต่อหน้าต่อตาเลยเครื่องบินน้อยๆ เดี๋ยวนะ เสกใหม่ก่อน
เครื่องบินตัวน้อยของฉัน
ใช่ อย่างนี้ไอตัวนี้ก็จะไม่บินเพ่นพ่านแล้วอะสิ
มีตัวนี้ด้วยเฮลิคอปเตอร์อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ตัวจิ๋ว
อ่ะ โอ้บินไปไหนลูก โอ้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 ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลูกโอ้อยู่ดีๆอยู่ดีๆไม่โอ้ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัวโอ้โอ้โอ้มานี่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 ไอ้ใครก็ได้เอาไปทิ้งสิเออนั่นแหละขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลยโอ้ยขี่ได้ด้วย
พี่พัดคิดว่ามันร้อง
นี่เธอขี่ว้าวเธอขี่ได้ด้วย เออขอเสกมาเล่นอีกอันดี อืม อ่า ว้าวรู้งี้เสกมาเล่นงี้ตั้งนานแล้วอ้าล่วงออกจากบ้านไม่ได้อ่ะ
จากที่ให้มาช่วยสร้างบ้านอันนี้คืออะไร
<laughs> มาเป็นภาระ มาเป็นภาระของสังคม ว้าวไปเลยลูกจะบินไปไหนก็ไปเลยเออนั่นแหละบินเล่นอยู่นั่นไปก่อนนะ หนูซุกซนตรงนั้นไปก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย ที่เป่าฟองที่เป่าลม อันนี้มันคืออะไรเหมยเมยมันคือสเปรย์เหรอ
อันนี้คือสเปรย์
เอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
สเปรย์ดับกลิ่น
ที่จะเล่น
อืม กี่โมง
พี่จะได้นอนตอนไหน
ไม่รู้
เออพี่ง่วงตอนไหนเหรอ ว่าใครขี่กล่องอะไรไปอ่ะ
เพราะพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตี 5
โอ้ตื่น เธอตื่นมาทำไมซะเช้าเลย
ก็ต้องไปโรงเรียนไง
เหรอโอ้ชีวิตช่างน่าเศร้า ดีนะที่ฉันเลยรีบโตอ่ะ <laughs> ฉันจะได้ตื่นสายก็ได้ตื่นเช้าก็ได้ อืม
โอ้ถ้าโตก็ไม่สามารถตื่นสาย
ใช่ก็ต้องทำงานอีกใช่ไหม
ใช่
แต่ฉันก็เลือกงานที่ฉันตื่นเย็นก็ได้ตื่นค่ำก็ได้ แล้วก็กินแกะไปวันๆ <laughs> ไม่เธอยืนทำอะไรเนี่ย อ้าตก
อะไร
ตก
ให้น้องดูด้วย
จะได้เล่นอีเวทไหม
อืมเธออยากเล่นอีเวทเหรอ
ไม่ได้
อือได้
จะเล่นไหม
อยากเล่นอีเวทก่อนนอนใช่ไหมได้ได้ได้งั้นทุกคน เดี๋ยวไว้เราทำบ้านเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า บ้าน มัน มันสมบูรณ์แล้วเราจะ save ไว้แล้วก็มาให้ดูกันนะ ใช่ไหมใช่ไหมพ่อพัดใช่หรือเปล่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะเมยเมยเธอทำการ save บ้านไว้แล้วกันนะที่เธอโตะแต่งไว้อะ เดี๋ยวเราไปเล่นอีเวทแล้วก็ส่งพี่เจนเข้านอนพี่เจนเขาก้มหน้าตาเศร้าสร้อยแล้วเนี่ย
ยังไม่ทันได้อาบน้ำจากตารางเรียนยังไม่ทันได้เตรียมเสื้อผ้าเพื่อจะไปว่ายน้ำวันพรุ่งนี้เลย
เนี่ย
เธอสักแขนด้วยอ่ะเออไม่สวยเลย อีเดี๋ยวทำไมขาเธอเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอิ่ม
ขาไม่เท่ากันเหรอหรือ
ขาเทียม
ว่ามันบั๊ก เหรอ
ทำไมรู้สึกมันแรงยังไงก็ไม่
ไม่ได้บักอันนี้ ขาเทียม
มันคือ เหรอ
มันเป็นสไตล์
ขาเทียม
สไตล์ขาเทียม <laughs> สไตล์
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาเทียม
สไตล์ อืม
มันคือขาของเอเลี่ยน
นั่นแหละมันก็เทียมขึ้นมามันไม่ใช่ของเธอแต่แรกอ่ะ
เอิ่ม
เดี๋ยวผมจะขอไปดูตรงกลางหน่อยนะทุกคนว่าตรงนั้นเป็นยังไงบ้างมีใครจะไปกับฉันไหมมีใครจะไปกับฉันไหม
หนู
เร็ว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 อ้า
แพรรี่เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ
อ้าวจะไปอาบน้ำอ่ะ
เปียโนหนูพี่พัดอย่า
ฉันยืมขี่ไปก่อนได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะ เออมันออกไม่ได้อะเหมยเมย
เครื่องบินด้วย
ทิ้งขว้างละ
ฮะ
ขออีก3 นาทีได้ไหมเราจะโยกเยกนี่อีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยไปอีกแมปหนึ่ง
เออโน
เดี๋ยวเราเตรียมไปเล่นอีเวทเดี๋ยวให้พี่เจนเขาไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกคน
ได้ได้ได้
เราต้อง
ทำไมหนูเห็นเป็ดลอย
ใช่พี่กำลังขี่เป็ดกับกาบ อู
กาบกาบ้กาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
มีใครให้ปั่นป่วนไหมเพื่อนขอเล่นด้วย ว่าเล่นอะไรกันน่าสนุกใช่ เราไปทำให้เขารำคาญจิตใจกันดีกว่า
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเพื่อนโยนนะ <laughs>
โยนเราได้เลย
ว้าว หนูได้150
โอ้โหเฮ้อไปไหนอะเพื่อนเอาอะไรไปเล่นกันนะอ้า
ได้ 110
ใครมันยิงอะไรใส่พี่อะกระเด็นกระดอนเลย
ระเบิด ระเบิดง่ายระเบิดง่าย
โอ้ย โอ้ยใครยิงอะ เราจะเอาคืนเขายังไงได้บ้าง
เดี๋ยวหนูโยนให้หนูโยนไกลเป็น
จัดไป ใครมันเกรียนเนี่ย
โย
ไอคนสีดำนี่ใช่ไหม
ฮัลโหล ไอ คนหมวกสีดำอุ้ยทำเองโดนเองไว้ไว้ไว้
คนหมวกสีดำไหนอะพ
เสกระเบิดมาขนาดนี้ทำไมไม่เสกให้เต็มโลกเลยล่ะเฮ้ยเพื่อนี่
จะหิ้วหัวมัน
ฮัลโหล มานี่พี่พัดจะเพิ่งหิ้วหัวมา
<laughs> หนูกระเด็นไปโน่นเลยเรามาลุมตุงติงมัน
พี่พัดจะเพิ่งหิ้วหัวมันเดี๋ยวมัน ไอ้นี่ไกล อย่านะอย่านะอย่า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 นะ
แล้วพี่จะยิงระเบิดยังไงได้บ้างเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย มันเล่นยังไงอะไอจรวดเนี่ย
พี่พัดกดตรงปุ่มสีแดงๆ
ปุ่มสีแดงๆสีแดงๆตรงเนี้ยเหรอ
อ่ะฮะ
มันกดไม่โดนเลยอ๋อ อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> เออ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 
แล้วจะทำให้ยิงใส่เพื่อนยังไงได้อ่ะ
เออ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  เพื่อนวิ่งไวอ่ะเพื่อนโปป้า เพื่อนโปเพื่อนโป เนี่ยเพื่อนแย่คนอื่นไปมั่ว บีไม่ดี
อืม เราจะมาจำชื่อเขาไว้นั่นแหละโยนไปเลย
อุ้ย
โยนไป โยนไปเลยเย้รู้สึกสะใจ ตอนนี้เขากำลังจะวิ่งมาแก้แค้นเอาคืน
<laughs>
รู้สึกเหมือนโดนเขา
แน่จริงก็มา
อ้าโอ้ยโดนฟาดสะเบอเลย ใครอุ้มฉัน เธออุ้มผิดคนเหรอ
ไอคนที่แกล้งคนอื่นไปมั่วไปซั่วไง
อ่ามันโยนฉัน
ว้ายมันโยนหนูตกแมปเลย
พี่หลุดแมปอ่ะเอ
ตกแมปเหมือนกัน
ได้เวลาโยกเยก มันกำลังจะอุ้มพี่
อุ้ยน่ากลัว อย่าทำร้ายฉัน งึฉันกลัวแล้ว
ได้เดี๋ยวฉันจะลุมรายงานแก
อย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายฉัน อย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายอะไรฉัน อย่าทำร้ายฉัน Oh no. Oh no.
อืม
Oh no.
โอ้ยไอคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อเราไปลุมแกล้งมันมีใครเกรียนได้อีกไหมครับคนดู
Oh no.
ใครที่เกรียนเกรียนแอดเพื่อนมันไว้แล้วก็
มาแล้ว
โย่
ไปเกรียนได้นะ
หนูโยนมันแล้ว
มันก็คือไอคนนี้
หนูโยนมันแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม
หนูโยนมันไป2 ครั้งแล้ว
ไอคนที่ลงท้าย55เนี่ย โยนมันไปให้ไกลเลยพี่ จอเจน
หนูโยนไกลที่สุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปเป็นแมปพรีเวทกันนะครับ เย้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย125ไหนมันไปไหนแล้ว
ตอนนี้มันตกแมปแล้วก็ออกไปร้องไห้แล้ว
<laughs> แต่ยังอ่ะมันยังไม่ออกอ่ะ นี่ไง
ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาแกล้งคนไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> อ๋อมันยังอยู่
แต่สงสารคนที่โดนแกล้ง
ฝากคนดูนะครับช่วยเกรียนเขาหน่อย มันชื่อนี้ มันชื่อนี้ช่วยเกรียนเขาที มาเกรียนเราดีนัก โอเค ก็ เอาไว้เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวบ้านน้องเหมยเมยกับจอเจนนะครับบ๊ายบาย
ปุ้ย
เออ